สำหรับวันนี้เราฝนตกนะ ฝนเพิ่งตกเมื่อกี้ ก็ตกได้แรงมาก แต่พอผมเดินออกมามันจะตกแรงเรื่อยๆ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เสื้อผ้าก็เก็บให้แม่หมดแล้ว อย่าออกกล้องนะ อย่าออกกล้องเลย
สวัสดีครับ กับผมส้มเองครับ วันนี้ผมจะไปเล่นน้ำนะครับ ไม่เล่นดีกว่า
<laughs> อะไรส้ม เดี๋ยวไปดูอาหารแมว ก็เต็มหมดเนี่ย ส้มก็เต็มหมดด้วยใช่ไหม อ้าวแล้วนู่น อ่ะเดี๋ยวพาไปหาเพื่อน เดี๋ยวพาหาเพื่อน อุ้มเสมือนเด็กเลย อ่ะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ทำไมตัวเย็นยังไง เฮ้ย ส้ม ตัวเย็น ตัวเย็นเกิน ดู พอผมถูหลังมันปุ๊บ รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ <laughs> เดิน งับ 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 จะสร้างช่องให้แมวสองตัวนี้ดีไหมเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ คลิปนี้ก็จะลงใน Error Sans Thailand